นะคะ ตอนนี้เกาะกันเองนะจ๊ะ บ่ได้ไปเกาะไผเด้อเกาะกันเองค่ะ ต่อไปแม่จะพูดถึงลูกฟ้าใส นะคะ แม่จะวิเคราะห์ตัวตน คำว่าลูกฟ้าใสหรือคลื่นเสียงฟ้าใส คลื่นเสียงฟ้าใสเป็นคนที่ นางก็เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน สมกับชื่อเพิ่นอยู่ ฟ้า นะคะ นางเป็นคน อันนี้ก็รักเกินไป <laughs> รักอาจจะเกินกว่าแม่หญิงด้วยซ้ำมั้ง แม่มองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่านางไม่ทำข่าวใครเลยนะ แม่ยังมีข่าวคนนู้นคนนี้เข้ามาบ้าง นางนี่แบบว่ารักคนเดียวพูดถึงคนเดียว ขนาดเขาบ่ให้เว้าเราก็ไปของเราอีก แต่มันก็ยัง ทุกคนรู้ว่าเขายังเหมือนเดิม คนแบบลูกฟ้าใสนี่ก็ หายากค่ะ หาบ่ได้หรอกบนโลกใบเนี้ย เพราะว่าการที่เขารักใครสักคนเขาทุ่มเทไปเท่าไหร่ แล้วเขาทำอะไรได้เป็นแสนนะ คือเก่งมาก การที่รวบรวมคนและรวบรวมมาลัย มันไม่ได้รวบรวมง่ายๆนะลูกทุกคนจ๋าแม่หญิงนี่ ไม่มี power ขนาดนั้น อย่างมากก็ให้เองโอนเอง ก็มีกันอยู่สองสามคน มีลูกกบเนี่ยเอาขออภัยค่ะ มีลูกกบเนี่ยมีลูกอ้อมลูกแม่ซอยกันอยู่ซ้ำนี่ล่ะ อาจจะมีลูกคนเดินทางเข้ามาซอยเนี่ยอาจจะมีลูกสุริยศักดิ์แน่นอนนิดๆหน่อยๆส่วนมากนานๆ พวกนั้นน่ะ แต่ที่ยืนพื้นอยู่กับเจ้าของนี่ล่ะจ่ายเอง ก็มีคุณชัดชัยแน่ร่วมเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจเลย <laughs> แล้วก็ลูกสาริกาเนาะเขาก็ ลูกสาริกานี่ก็อยู่ในบ้านฮักของคลื่นเสียงด้วย คุณชัดชัยนะคะ กลุ่มนี้เขาก็ไปร่วมไปทางนู้น ส่วนมาทางแม่นี่ก็จะช่วยถ้าลูก เหมือนลูกสาริกา เขาก็สิช่วยเรื่องน้ำท่วมไปทั้งพุละเอ้ย อะไรเวทีพัง แล้วก็เวทีพังเวทีถล่มอหยังพุ่นละไปตั้งพุ่นอ่ะ ลูกสาลิกาเพิ่นสอบใจดี เพิ่นสิซอยไปจังซั่น และหรือ อาจสิให้มาไล่ ลูก โอ้ยบอกบ่ได้แล้วเดี๋ยวงานเขาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเหตุผลที่แม่ไม่อยากเอ่ยถึงเลย เพราะแม่กลัวหลุด หลุดเดี๋ยวก็มีปัญหาเดี๋ยวก็ฟ้องก็ไม่คุ้มนะลูกทุกคนนะ ต้องเข้าใจแม่หญิงเด้อ ถ้าแม่หญิงบ่ได้เอ่ยชื่อ ต่อให้เป็นชื่อใหม่ แต่แม่หญิงอ่ะ จิตใต้สำนึกอ่ะมันโกหกไม่ได้ จิตใต้สำนึกโกหกไม่ได้ลูก เดี๋ยวมันก็หลุด เดี๋ยวงานเข้ากูอีก เดี๋ยวจะบอกว่าแม่ทำไมไม่พูดถึงพูดไม่ได้ค่ะ กลัวหลุด นะคะ โอเค เรามาวิเคราะห์หรือวิพากษ์วิจารณ์ตัวตนของลูกฟ้าใสกันนะคะ ลูกฟ้าใสถือว่าเป็นคนที่มีศักยภาพ พูดจาน่าเชื่อถือ เขาเป็นคนจริงใจคนหนึ่ง เขาเป็นคนใต้นะคะ คนใต้ถ้ารักใครก็รักจริงนะทุกคนนะ ถ้าเขาไม่รักเขาก็ไม่พูดถึง คนใต้นี่ถ้าเกลียดก็เกลียด ถ้ารักก็รักที่สุด ถ้าเกลียดก็คือ กูไม่ไปเผาผีมึง คือบ่แนมหนา นะคะ นั่งได้ป่ะเนี่ย เกาะกันเองก็ได้หรอกนะคะ เราสามารถพูดถึงกันและกันได้นะคะคำว่าเป็นลูกคลื่นเสียงฟ้าใสเนี่ย แม่บ่อยครั้งที่แม่เห็นน้ำตาเขา โอ้ยขอโทษขออภัยจ้ะ บ่อยครั้งที่แม่เห็นน้ำตาลูกฟ้าใส ลูกคลื่นเสียงฟ้าใส เหมือนลูกคลื่นเสียงก็ถูก ใส่ร้ายแบบนี้ค่ะ เพราะทุกอย่าง ที่เราเห็นกันนั่นแหละ แต่มันก็ อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ แต่แม่มาพูดถึงว่า ลูกฟ้าใส ก่อนหน้านี้ก็โดนเรื่องลิขสิทธิ์ นะคะ แต่ถามว่า ทำไมยังไม่ถอย เพราะยังรักคนคนนั้น แค่โดนลิขสิทธิ์ เขาก็ยังไม่ได้ห้ามไม่ให้พูดถึง ก็ยังพูดถึงได้นะคะ แต่พอตอนนี้ เขาไม่ให้พูดถึงเลย นางก็จะ ไปสร้างลูกๆในจินตนาการ แต่ลูกฟ้าใสอะ ระหว่างกับแม่หญิงความนิ่งอะลูกฟ้าใสนิ่งกว่า แม่หญิงไม่นิ่งนะคะ แม่หญิงบอกตรงๆ เพราะแม่หญิงเป็นคนที่แรง ถ้าอารมณ์ขึ้นแล้วมันเบรกบ่อยู่นะคะ มันจะหลุดหมดเลย หรือพยายามช่วงนี้ไม่อยากจะ พูดถึง สโหนน้อย โอ้ย อาการแบบนี้ไม่มีนานแล้วนะ <laughs> หลายวันแล้วไม่ได้หาวนะทุกคนเนาะ แล้วก็ แม่หญิงเลยบอกว่า แต่ถ้าลูกๆจะคอมเมนต์อะไรก็ให้ระวัง คือ เขาไม่ได้ต้องการแสงจากพวกเรานั่นแหละ เอาตรงนี้ก็ได้ เขาไม่ได้ต้องการ เพราะเขามีแสงแล้ว เหมือนเขาดังแล้วแหละ เพราะนั้นนะคะ สิ่งที่ FC กลุ่มเรา ควรจะให้ความสำคัญ หรือสนใจ นั่นคือสนใจตัวเอง รักตัวเอง ให้กำลังใจกลุ่มที่โดนกระทำ นั่นหมายความว่าให้กำลังใจลูกฟ้าใส ให้กำลังใจลูกแม็ก ส่วนแม่หญิงไม่เป็นไร แม่หญิงเข้มแข็งมากกว่านั้น และแม่หญิงก็ ถือว่าแม่หญิงทำดีที่สุดแล้วนะคะ ส่วนลูกฟ้าใสน่ะ ที่เขามาทำตรงเนี้ย เขาฟังหมอลำบ่ฮู้เรื่องเลยค่ะ นางไม่รู้หรอกหมอลำมันเพราะยังไง นางไม่รู้ แต่ความที่รักในตัวบุคคล รักเด็กคนหนึ่ง นางก็เลยแบบ โดนสารพัดแหละ แม่ก็เห็นโดนด่า โดนแบบ เอาไปแขวนเหมือนแม่หญิงนี่แหละ แต่แม่หญิงอะทนได้ เพราะชีวิตแม่หญิงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมาตั้งแต่ที่แรกแล้ว มันทำให้แม่หญิงแกร่ง ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่บอกว่า โอ้ย ดีใจที่แม่ปรับตัวได้เร็ว มันไม่ใช่ว่าปรับตัวได้เร็ว คือมันโดนมาประจำ <laughs> แล้วก็การทำคลิปทำไลฟ์สดอะไรของแม่หญิงก็จะไปแบบนี้แหละ จะไปเรื่อยๆ นอกจากว่ามีใครมาด่าแม่ก็ด่าในช่อง ถ้าด่านอกช่องปล่อยมันลูก ปล่อยให้มันตายเอง แต่เข้ามาด่าในช่องแม่ก็บล็อก <laughs> แม่ไม่อยากให้มีบรรยากาศที่เป็นลบ อยากให้ทุกคนมีความสุข เข้ามาคุยกันโมะแมะแมะเราจะไปเสพติดดราม่าให้เยอะ สุขภาพมันแย่นะ มันเครียดอ่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่จะพูดถึงลูกแม็ก ลูกฟ้าใส การที่คนคนหนึ่งดูแลคน 300-400 คน ถือว่าเก่งมากนะ บ้านที่ลูกฟ้าใสตั้งขึ้นเนี่ย ในกลุ่มก้อนของเขาเนี่ย 400 คนนะ ไม่น้อยนะ แล้วคน 400 คนเนี่ยก็คือแบบพวกเขาคือรักแท้ เป็นกลุ่มที่รักแท้และพวกเขาก็จับมือกันเหนียวแน่นลูกฟ้าใสก็ลูกคลื่นเสียงก็นางก็โชคดี ที่เจอมิตรแท้ สิ่งหนึ่งที่แม่มองเห็นก็คือความจริงใจนะคะ ระหว่างทีม FC พลังมด แล้วก็คลื่นเสียงฟ้าใส พวกเขามีรักแท้ให้เสมอ ใครก็ได้ที่เขารัก อันนี้ต้องชื่นชมนะคะ แม่บอกได้เลยว่าคนแบบลูกฟ้าใสหาไม่ได้แล้วค่ะ หาเงินให้คนเป็นแสนๆน่ะ มีใครทำได้บ้าง มันไม่ได้ทำง่ายๆนะ ยากนะคะ แต่เพราะอะไร เพราะพวกเขาสามัคคี และพวกเขาก็มีจุดยืนเดียวกัน คือรักคนคนเดียว แล้วทุกครั้งที่พวกเขาโอนก็คือเข้าบัญชีเจ้าของโดยตรง พวกเขาไม่เกี่ยว แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับคือการถูกใส่ร้าย อันนี้แม่ก็อยากให้ลูกทุกคนไปให้กำลังใจคลื่นเสียงฟ้าใสเยอะๆนะลูกนะ แม่หญิงอ่ะ แม่หญิงรับได้หมด เพราะแม่หญิงโดนมาเยอะ ชีวิตแม่หญิงมันไม่ได้สวยหรูตั้งแต่ที่แรกแล้ว แต่กลับรู้สึกขอบคุณ FC ที่ฮักแม่หญิงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกัน ต่อไปจะเป็นลูกแม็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 ก